นกหลังไร้งาน 1 ปี เรียกว่าหายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงไปพักใหญ่สำหรับนกสินใจ นักแสดงมากฝีมืออีกหนึ่งคนของวงการบันเทิงไทย ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวนั้นได้ออกมาเผยว่าไม่มีงานแสดง 1 ปีเต็ม พร้อมเผยยังชอบงานแสดงมากกว่าเป็นผู้จัดละคร โดยนกสินใจเล่าถึงช่วงที่ต้องอยู่บ้านเป็นเวลานานๆ โดยที่ไม่ได้ออกไปไหนเลยว่าแรกๆ เปรียบเหมือนถูกใครบังคับให้อดยาแต่หลังจากนั้นก็ค่อยๆปรับตัวได้ พอเข้าใจสถานการณ์และพร้อมรับมือได้เป็นอย่างดี ได้ใช้เวลาในการจัดบ้านและดูแลเรื่องที่ไม่เคยได้ดูแลให้อย่างเต็มที่ และช่วงหนึ่งนกสินใจพูดถึงสิ่งที่เกิดตามมาทีหลัง เก็บตัวนานในทำนองว่าไม่เคยคาดคิดว่าอาชีพนักแสดงจะตกงานได้ อย่างตอนนี้ที่ตัวเธอเองและเพื่อนนักแสดงทุกคนต่างว่างงาน เพราะต้องกักตัวอยู่บ้านนกกล่าวว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆ ไม่เคยเชื่อว่าอาชีพนักแสดงจะตกงาน ปรากฏว่าตกสนิทเลย เราต้องปรับตัวและเรียนรู้ และเข้าใจจริงๆ โลกเปลี่ยนไป หากต่อไปอาจมียารักษา แต่การใช้ชีวิตหรือชื่อเสียงต่างๆ จะไม่เหมือนเดิม โดยหลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก ทั้งเสียงความชื่นชมที่ดาราคุณภาพอย่างนกสินใจสามารถปรับตัวและเข้าใจปัญหาต่างๆได้ การบอกเล่าเป็นประสบการณ์และแนวคิดที่ดี ให้คนมองแง่บวกในการกักตัวและอยู่กับตัวเองบ้าง นกสินใจยังเล่าอีกว่าที่ผ่านมา 1 ปี หยุดทำงานตั้งแต่ 1 เมษายน ปี 2564 ไม่มีละครเลย เนื่องจากสถานการณ์ต่างๆ ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนปีที่แล้ว ก็หยุดเลย ไม่มีงานใหม่ ไม่มีงานแสดง จังหวะช่วงนี้จึงคิดว่าดีเหมือนกัน เพราะตนต้องเป็นผู้จัดทำเบื้องหลังอยู่แล้ว เลยคิดว่าจะกลับมาทุ่มเทตรงนี้ก็ได้ ถามว่าติดใจในงานผู้จัดไหม ต้องดูก่อน ถ้ามีงานแสดงก็ชอบงานแสดงมากกว่าอยู่แล้ว ไม่เคยคิดว่าอาชีพนักแสดงจะตกงานได้